สวัสดีครับผมวันนี้บ่าววอน พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมมาทำบุญไหว้พระ ที่วัดท่าไม้นะครับผม วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะครับผม ทำบุญไหว้พระเสร็จ พา เอฟ ซี มาชมวิวสวยๆนะครับผม ที่หน้าวัด ท่าไม้นะครับผม ที่สมุทรสาครนะครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับผมบรรยากาศก็ดีนะฮะ เดินพา เอฟ ซี มาชมวิวสวยๆนะฮะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ว่าตอนประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะ คนทำบุญเสร็จแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งนะฮะ พา เอฟ ซี มาเดินชม วิวแล้วก็เก็บบรรยากาศสวยๆนะครับผม ที่วัดท่าไม้นะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆนะครับผม คนไม่ค่อยเยอะมันก็เงียบ บางคนทำบุญเสร็จแล้วก็มานั่ง พักผ่อนนะฮะ อันนี้เป็น โซนด้านในนะครับผม ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับผม มาทำบุญไหว้พระนะฮะ อันนี้จะมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผม วิวสวยนะครับนี่มองมาพาเพื่อนๆมาดูนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม ฝากคุณแม่พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์ให้เด้อขอบคุณมากๆนะครับผม